Back side? Yes And move it? Front side? Huh? Near, near your wife? Move? In uh, the front side? Yes My friend What's your friend's name? Polo Swagis Is the Indian? The guy? Yeah. <coughs> yes Okay, confirm? Yes, he with, with us before when we go to Qatar Before Qatar? Yes And after Qatar? After Qatar, he go by himself Okay You confirm he go by himself?

ส่วน Apple Watch ที่เป็นสิญลกของแกส่วนตัวนั้นคือของหนูใช่ค่ะใครไหมมันคุณอรตัวะใช่แล้วก็ส่งส่วนส่วนสร้อยเหมือนกันคือเขาให้หนูเป็นเจเาาไป่ิดไปตั้งบนใช่ใช่ค่ะน้องที่องการเือตรวขึ้นลงตรงประตูณลางอยู่ตรงประตูอ ไอ้ต <da> ้แกันสยของของเดี๋ยวเดี๋ยวีิต้าเข้าไปด้วยสมัยล้วข่มามีน้องดูดีว่าย ใช่ผู้ที่ผู้ชายใส่หน้าอยู่นี่ขยันขันแข็งมาก